วันนี้น่าจะพามาดูกับเจ้า Accord Gen 9 นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 รถปี 2016 ค่ะ 558,000 ผ่อน 9,000 ไม่ต้องดาวจ้า อ่ะ มารับชมออปชั่นสำหรับ Accord Gen 9 กันค่ะพี่ขา ไฟหน้าของเขาเป็นแบบ LED เนาะมี Daylight มาให้กระจังด้านหน้าก็คาดด้วยโครเมียมมาให้สวยๆนะคะ มาดูรถตัวจริงก่อนได้นะ คุณพี่ค่อยตัดสินใจดูอีกทีได้ค่ะ พิกัดโชว์รูม search ตามชื่อช่องได้เลยนะคะ พี่ดิลกรถมือสองอยู่ชลบุรีศรีราชาค่ะพี่ขา ล้อแม็กของเขาเนาะเป็นแม็กขอบ 18 เดิมโรงงานเลยจ้ะพี่จ๋ายางมิชลิน แล้วก็รุ่นนี้เขาให้เลนวอชมาด้วยค่ะ ไฟเลี้ยวที่หูกระจกมีคาดด้วยโครเมียมเนาะ ตัวรถสีขาวนวลชวนมองจากพี่จ๋า นี่คาดด้วยโครเมียมให้สวยๆเลย กุญแจ 2 ดอกครบนะคะ มือเปิดระบบ keyless จ้ะ เข้าตัวรถง่ายๆเนาะคุณพี่เนาะ มาลองนั่งมาลอง test มาลองขับดูก่อนได้นะ เสาอากาศครีบฉลามนะคะ มาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายของเขามีกล้องถอย มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เนาะ ชึบโอเค พื้นที่เก็บสัมภาระสำหรับ Accord Gen 9 กว้างมากๆจากคุณพี่ ใส่ของได้เยอะเลยแหละ พับเบาะแถวที่ 2 ดึงตรงนี้ได้จ้ะ ดึงจากตรงนี้แล้วก็พับได้เลยนะพี่นะ สวยๆ เดิมๆเลยค่ะคุณพี่ขารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเนาะคุณพี่เนาะ มาจ้ะ มาดูออปชั่นภายในสำหรับ Accord Gen 9 กันค่ะ ขอเริ่มจากด้านหลังก่อนเลยแล้วกัน สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะพี่ขาภายในของรุ่นนี้คุมโทนด้วยสีดำเป็นเบาะนั่งคือเบาะหนังแท้ให้แบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเนยเปิดตรงนี้ให้ดูนิดนึงเขาวางพักแขนได้วางแก้วน้ำได้ก็จริงเนาะคุณพี่เนาะแล้วเขามีประตูโดเรมอนให้ด้วยนะเผื่อแบบว่าคุณพี่เอื้อมไปหยิบสัมภาระด้านหลัง ชึบนี่เลยจ้า ตรงนี้ก็ไฮโซนะคะคุณพี่ขาตกแต่งด้วยดำ piano black เนาะคุณพี่เนาะวางแก้วน้ำสบายๆจ้ะ นั่ง3ท่าน4ท่านได้นะคะ คอนโซลกลางนี่จ้ะมีช่องลมแอร์มาให้ ปูพรมมาให้ทั้งคันเลยทั้งห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วก็ห้องผู้โดยสารด้านหน้าค่ะ มาจ้ะต่อออปชั่นสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันค่ะพี่ขาสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหน้าเนาะรุ่นนี้ค่ะ ปุ่มกดสตาร์ทนะจ๊ะ เบาะหนังแท้สีดำปรับไฟฟ้าให้คู่หน้าค่ะพี่นี่เลยจ้ะพวงมาลัยของเขาก็จะตกแต่งด้วยเขาเรียกอะไรอะลายไม้ดีไซน์เฉพาะรุ่นเนาะ ทั้งพวงมาลัยค่ะ แผงข้างประตูแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะคุณพี่ขาเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Accord Gen 9 เขาเลย รุ่นนี้รู้สึกว่าจะให้ Memory Set มาด้วยนะ นี่เลยจ้ะกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเนาะแล้วความเร็ว cruise control มีนะคะ ควบคุมเครื่องเล่นได้ หน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อทุกความบันเทิงได้หมดจากคุณพี่จ๋าแอร์เป็นระบบออโต้เนาะนี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเชื่อมนะคะ USB power outlet เนาะคอนโซลกลางตรงนี้ก็จะเป็นแบบดำ piano black ค่ะคุณพี่ขาเกียร์อัตโนมัติหัวเกียร์หุ้มด้วยหนังมาให้ พร้อมใช้งานนะก่อนส่งมอบค่ะทางโชว์รูมของน้องนะคะคุณพี่ขาก็จะเช็คทุกจุดนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คยางเช็คผ้าเบรกจากคุณพี่จ๋าล้างทำความสะอาดเคลือบเช็ดเอี่ยมอ่องสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาหาเนยได้เลยเนาะ Accord Gen 9 ค่ะ เครื่อง 2.0 รถปี 2016 558,000 เท่านั้นจ้ะพี่จ๋าผ่อนตกเดือนละประมาณ 9,000 ไม่ดาวน์นะคะ เครดิตดีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89%เท่านั้นจ้า สนใจอยากใช้รุ่นนี้ตามหาอยู่ติดต่อมาหาเนยได้เลยค่ะ